ราวชีวิตของคุณแอปกันนะคะคุณแอปเนี่ยเธอชื่อจริงว่าคุณทักษอร ภักสุขเจริญค่ะเกิดวันที่ 27 ตุลาคมนะคะ 2523 ค่ะจบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนพไทยอุดมศึกษามัธยมโรงเรียนราชินีบนค่ะปริญญาตรีนะคะจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสมัยเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยก็ร่วมทำกิจกรรมแล้วก็เล่นละครเวทีร่วมสตาฟกีฬามหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นผู้อัญเชิญพระเกี้ยวในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 55 คุณแอปเนี่ยเธอเข้าวงการบันเทิงครั้งแรกตั้งแต่ตอนเรียนอยู่ชั้นม.4 โดยคนชักจูงเข้าวงการก็คือป้าชาลีเจ้าของนิตยสารพลอยแกมเพชรผลงานชิ้นแรกก็คือถ่ายนิตยสารพลอยแกมเพชรแล้วก็มีผลงานเป็นที่รู้จักกันในบทรุ้งสาวสวยในโฆษณามิสทีนแล้วก็มีผลงานถ่ายโฆษณานะคะมาระยะหนึ่งแล้วก็แสดงละครเรื่องแรกในปี 2544 เรื่องมิตรชัยบัญชามายาชีวิตที่ผลิตโดยบริษัท JSL Global Media จำกัดตอนนั้นเนี่ยเธอรับบทเป็นกิ่งดาวดารุณีค่ะเป็นภรรยาคนแรกของคุณมิตรชัยบัญชาแหละค่ะแล้วก็มีผลงานภาพยนตร์หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเธอรับบทเป็นมณีจันทร์นะคะสำหรับคุณแอปเองนะคะเธอมีผลงานอยู่กับช่อง 3 หลายเรื่องเลยค่ะแล้วก็อยู่ในความดูแลของบริษัท Maker Group นะคะก็คือของคุณมายุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชก็มีผลงานการแสดงที่ผ่านมานะคะอย่างเช่นละครเรื่องริษยาผู้ชายมือสองมนรักลอตเตอรี่จอมใจตีตระกูลซ่องจำเลยรักคุณแอปเนี่ยเธอก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าหลายอย่างเลยอย่างเช่น Tropicana Twister สบู่แล้วก็ครีมอาบน้ำนะคะหลายอย่างเลยรวมถึงสลากออมสินธกส.ด้วยรถยนต์ด้วยก็เคยนะคะแล้วก็ชีวิตส่วนตัวของเธอเนี่ยมีคุณพ่อเป็นสถาปนิกค่ะก็คือคุณอนุสรณ์ ภักสุขเจริญ